สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องFASAI MY LOVE เมื่อวานน้องฟ้าใสได้ไปดู นิทรรศการพาดามาหาน้องท่องโลกวิทยาศาสตร์ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัล จังหวัดหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในงาน มีท้องฟ้าจำลองเคลื่อนที่ แล้วก็สิ่งที่น้องฟ้าใสชอบที่สุดคือการสต๊าฟผีเสื้อค่ะ ซึ่งวันนี้น้องฟ้าใสก็จะมาสอนทุกคนสต๊าฟผีเสื้อไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อุปกรณ์จะมี แผ่นโฟม กระดาษไข โฟเซตเข็มเส้นแมลง แล้วก็เข็มหมุด ซึ่งเข็มเส้นแมลงจะมีคุณสมบัติ เข็มเส้นแมลงมันจะ ไม่ขึ้นสนิมเหมือนกับเข็มหมุดค่ะ เอาไว้สำหรับเส้นแมลงค่ะ เมื่อเราเก็บผีเสื้อมาได้ เราจะต้องเอาผีเสื้อใส่ในซองกระดาษแบบนี้นะคะ เพื่อกันการเสียหาย รอบๆตัวแล้วก็ปีกค่ะ ตอนที่หนึ่งเราจะเอาผีเสื้อออกมาจากซองกระดาษสามเหลี่ยมนะคะ ขั้นตอนที่สองเราจะ ดึงเข็มเส้นแมลงออกมาปักที่ตรงกลางตัว ปักที่ตรงตัวของผีเสื้อ จากข้างหลัง มาข้างหน้านะคะ แล้วก็วางตั้งฉาก 90 องศาค่ะ ปักลงไป ก็ปักลงไปในแผ่นโฟม หลังจากนั้นดึงกระดาษไขออกมานะคะ ข้างบนเข็มหมุดไม่ต้องดึงออกนะคะ ดึงกระดาษไขออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็กด แล้วก็เอากระดาษไข มาทับลงไป ต้องระวังปีกผีเสื้อด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่ระวังเดี๋ยวปีกผีเสื้อจะหัก ค่อยๆเอากระดาษไข ทับลงมา อย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ใช้โฟเซตจับแต่งตัวผีเสื้อนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะใช้ต่อไปเราก็จะใช้เข็มหมุดต่อนะคะ เอาเข็มหมุดมา ล็อกเอาไว้ระหว่างตัวผีเสื้อนะคะ แบบนี้ค่ะ ปักระหว่างตัวกับปีกนะคะ อย่าให้โดนตัวอย่าให้โดนปีกเพราะไม่งั้นตัวกับ เพราะไม่งั้นปีก จะทะลุค่ะ ต่อไปเราก็จะจัดแต่งปีกของผีเสื้อนะคะ โดยใช้ฟอเซต จัดแต่งดึงปีกบนขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆดึงปีกล่างให้มันตามมาติดกันนะคะ แล้วก็จะปักเข็มหมุด เพื่อที่จะล็อกกระดาษไขเอาไว้ค่ะอย่าให้โดนปีกผีเสื้อ2จุดก่อน แล้วก็ปักจุดหนึ่งไว้3จุด ต่อไปทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ดึงขึ้น ผีเสื้อดีดแล้วเนี่ย ผีเสื้อดีด กดเอาไว้นะคะ กด แล้วก็จัดปีกล่างให้มันเลื่อนตามข้อปีกกับปีกบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วต่อไปก็ปักอีกข้างหนึ่งค่ะ ปักเข็มหมุดอีกข้างหนึ่งนะคะ เข็มหมุดเวลาปักต้องเอียงด้วยค่ะ ระมัดระวังตรงปีกนะคะระวังโดนปีกของผีเสื้อนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปอบเพื่อที่จะทำให้ผีเสื้อของเรา แห้งนะคะ เพื่อป้องกันมดแมลง อื่นๆมากัดกินนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเครื่องอบเราจะใช้วิธีการตากแดดนะคะ แล้วเมื่อวาน นี้หลังจากที่น้องFASAI ไปทำการเซตผีเสื้อมา น้องFASAIก็ได้นี่มาด้วยค่ะ ผีเสื้อที่ใส่กล่องมาแล้ว ผีเสื้อสามารถเก็บไว้ได้เป็น100 ปีเลยค่ะ ที่ใส่กล่องเอาไว้เพราะว่าจะป้องกันพวกมดแมลงมากัดกิน ผีเสื้อของเราค่ะ เก็บเป็นของที่ระลึกสวยๆงามๆเก็บไว้ค่ะ สำหรับวันนี้น้องFASAIก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย